สวัสดีครับและวันนี้นะครับทุกๆคนนะครับก็กลับมาอยู่กับครูกายอีกแล้วนี่แบบว่า ดูความภาคภูมิใจหน่อยมีกล่องนี้แล้วตอนนี้ และใครนะใครนั่งอยู่ตรงนี้เอ่ย
น้องสมายเองครับ
วันนี้นะครับตามที่น้องสมายได้มีการร้องขอจริงๆมันก็ไม่ใช่การร้องขอแล้วนะมันเป็นความผิดพลาดจากคลิปที่แล้ว ที่จำได้ไหมว่าครูทำอะไรลงไป
ครูกายอัดคลิปรีวิวข้ามไปกล่องหนึ่งครับ
ก็มันลืมดู <laughs> ใช่ก็มันลืมดูจริงๆนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็กำลังสับสนอยู่ว่า2กับ3ใครขึ้นก่อนกล่องไหนจะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าลองสุ่มๆมาก่อนก็เลยตอนนั้นก็เลยได้เป็น X 8 GO แล้วก็ Geed มาก่อนแต่ก็ไม่ได้คิดว่ากล่องนั้นอ่ะมันจะเขียนเป็นเลข3ไว้ อ่ะอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะวันนี้นะครับเราจะมารีวิว DX Legend Rider Capsem เซตที่2ในกล่องนี้นะครับก็จะมีตามที่เห็นเลยครับมีอากิโตะมีโอสแล้วก็มี Gotchard ซึ่งก็ยังจับทางไม่ได้เหมือนกันเนาะว่า3ตัวเนี้ยมัน มาอยู่ในกล่องเดียวกันได้ยังไง เขาใช้เกณฑ์อะไรในการเอามาอยู่ในกล่องเดียวกัน นี่ด้านข้างของเขาเป็นอย่างนี้ครับด้านข้างของเขาก็จะเป็นอากิโตะก่อนเลยแล้วก็โอสแล้วก็ Gotchard ก็คือ เรียงตามแบบว่า อะไรนะยุคสมัยเลยอากิโตะเขาจะมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็โอสแล้วก็เป็น Gotchard คือสุดท้าย Gotchard นี่เกือบสุดท้ายแล้วมั้งของเรว่า Gotchard แล้วมากามุแล้วมาเป็นอันนี้ใช่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกคือ Capsem ของ Legend Rider เนี่ยเซตที่4มาแล้วก็คือ spoil ก่อนแล้วกันมันมีอะไรบ้างนะมีคาบุโตะมีเซโรวันแล้วก็มีไกมุ ซึ่ง3ตัวเนี้ยลุ้นเสียงหมดเลยอ่ะ ก็คือของคาบุโตะอ่ะลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะมีคำว่าคุณย่าเคยพูดเอาไว้ไหม ถ้ามีนี่คือแบบโอ้โหฉ่ำเลยนะชื่นใจเลย มันต้องมีของมันต้องมี ไอ้ทำนองนั้นนี่ของจริงอยู่นี่ Gotchard สีฟ้าโอสสีเขียวอากิโตะสีเหลือง แต่ยุคนี้นี่คือแบบว่าสมายไม่ค่อยได้ดูใช่ไหมของกล่องเนี้ยซีรีส์พวกนี้สมายไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ใช่ปะ
ใช่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสมายดูแต่กีฟแล้วมันก็ข้ามเป็นกาบุเลย ส่วน Gotchard เนี่ยสมายแบบว่าหาติดตามยากมากเลยครับ
ใช่ ก็คือสมายเขาบอกว่าเขาดูกีสตอนที่เขามาเจอครูวันแรกตอนนั้นนะเขาได้ดูกีสเป็นตัวแรกแล้วก็เข้าไปกาบุเลย เพราะว่าตอนนั้นเขาติดตามช่อง Dex Club และทีเนี้ยเหมือนกับว่าช่อง Dex Club เขาจะทำ challenge มั้งถ้า Gotchard ตอนแรกอ่ะได้ 400,000 วิวอ่ะเขาจะ up ตอนที่เป็นภาคไทยต่อแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งแสนกว่าวิวเองทุกคนนะครับฝากเข้าไปดูด้วยนะครับให้ถึง 400,000 วิวไว้นะครับน้องอยากดูครับ น้องบอกว่ารอคอยมากเลยครับซีรีส์ Gotchard เขาบอกว่าตอนแรกสนุก เขาบอกว่าอยากดูตอนที่2ต่อนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยไปดูเขาหน่อยฮะ โอเคเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มจาก ซีรีส์ที่เก่าที่สุด ค่อยๆไล่มาถึงซีรีส์ที่ใหม่ที่สุดดีไหม
ก็น่าสนใจดีนะครับ
โอเค เดี๋ยวกล่องตัวนี้ก่อนนะจะได้แบบว่าปัดปื๊ดได้ง่ายโอเคซีรีส์ที่เก่าที่สุดนะครับก็จะเป็นอากิโตะนี่อากิโตะพิเศษรักอากิโตะด้วย ตอนหมุนก็เหมือนเดิม เหมือนเขาจะทำการ Rider Kick แล้วอะแล้วก็มีแบบว่า สัญลักษณ์ของเขาว่าก่อนที่จะแบบว่าใช้ลูกเตะ อะไรทำนองนั้น ทีเนี้ยเดาไม่ออกนะว่าเสียงของอากิโตะจะเป็นยังไงเพราะว่า มันจะมีเสียงแปลงร่างสั้นๆน่ะอยู่2ตัวคือ1คือคูกะซึ่งเรารีวิวไปแล้ว อากิโตะไม่แน่ใจ ว่าเสียงจะออกเป็นยังไง ลองเลยดีไหม
จัดไปครับ
จัดไปเลยนะครับถ้าพอแล้วครับ เริ่มจากอากิโตะ Capsem จัดไป แปลงร่าง อ๋อเสียงมันจะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใครนะเพราะว่าไม่ค่อยได้แบบว่าติดตาม ที่เป็นภาคญี่ปุ่นนะครับกด3ที และตาม step นะครับ3ทีไปแล้วก็4ทีต่อเลย และนี่นะครับก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของอากิโตะ Capsem นะครับเดี๋ยวดึงออกก่อนนะครับ อันนี้อัตโนมัติอันนี้ไม่ต้องกดสวิตช์เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นโอส Capsem Capsem สีเขียวนะครับของมาสไรเดอร์โอส จัดไป แปลงแล้ว เสียงแปลกๆเนาะว่าไหม จากคำว่า ทาโทบาตาโทบะเป็น Good Morning กด3ที และตาม step นะครับ4ทีรัวๆไปเลย และนี่นะครับก็คือโอส Capsem ดึงออกเตรียมเปลี่ยน Capsem ปิดสวิตช์ อันต่อมานะครับก็จะเป็นซีรีส์นะครับที่ ใหม่ที่สุดในกล่องนี้นะครับก็คือ Gotchard Capsem นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Gotchard เลยนี่เป็นอย่างนี้ มันจะเลื่อนแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกนะครับฝากไปดูด้วยนะครับให้ถึง 400,000 วิวนะครับสักทีครับ น้องรอคอยมากเลยตอนนี้ ถ้าพอแล้วนะครับก็จัดไปเลย แปลงร่าง เฮ้ยชอบเสียงมันอะเสียงของไรเดอร์ยุคหลังๆเนี่ยแบบว่า เข้มข้นมากเลยว่าปะ
ก็ฟังดูแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครดีนะครับ
ใช่ใช่ยุคหลังๆมาเนี่ยคือแบบว่าก็มีอะไรที่แปลกใหม่ให้เราได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซีรีส์ไรเดอร์นะครับก็จะมีต่อไปเรื่อยๆอันนี้นะครับกด3ที และเราก็จะได้รัวๆกันเลยครับ 4 ทีไปเลย ปัดละ และนี่นะครับก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ Gotchard Capsem นะครับ ดึงออกมาเลย และ code number 7 กลับสู่โหมดมนุษย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Legend Rider Capsem เซตที่ 2มีตัวอะไรบ้างนะสมัย
มี Gotchard มีโอส และก็มีอากิโตะครับ
ใช่ใช่มี Gotchard โอสอากิโตะถ้าไล่จากใหม่มาหาเก่านะก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เป็นยังไง เราได้ถ่ายทำแบบถูกต้องตามขั้นตอนแล้วเนาะ
ก็รอจัดเซตที่ 4 ต่อยาวๆเลยนะครับ
รอเซต4ได้เดี๋ยวมันตกโอเค รอเซตที่4 spoil ไปแล้วอะ รอคุณย่าเคยพูดเอาไว้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
โอเคถ้าเซต4มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบออเดอร์มานะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็จบเร็วเลยเนาะช่วงนี้เราได้อัดกลางวันกันก็คือแบบว่า พลังงานของเราสองคนก็เหลือล้นพอสมควรนะ ไอทำนองนั้นนะครับแต่เราจบไวมาก Capsem นี่คือแบบว่ารีวิวสบายมาก เป็นเรื่องน่าเศร้าที่กาแชทที่มา7อันที่เคยบอกเอาไว้นะครับยังรีวิวไม่ได้นะครับ ยังไม่มีคิเมวาสะ ที่เป็นสล็อตไม้ตายอ่ะยังไม่มีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังออเดอร์มาสิ่งที่ขาดหายไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจ ก็อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเค เอาของขวัญไปเลยสำหรับคนขยัน มันจะกิ้งอ่ะ มันจะกิ้งมันต้องอยู่รวมๆกันเนาะ น่าจะเอาทุกกล่องมาแกะรวมๆกันแล้วก็แบบว่าให้เป็นพูนๆน่าจะสนุก อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe นะครับให้กับพวกเราสองคนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอุ้ยเอากล่องมาโชว์มันดีกว่า คราวที่แล้วไม่เคยโชว์เลย แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปแต่ว่าครูกายขออนุญาตได้ไหม
ยังไงเหรอครับ
คือวันพรุ่งนี้ ครูกายไปต่างจังหวัดแล้วเสาร์อาทิตย์นี่ก็ เล่าให้ฟังได้ไหมอ่ะครูกายมีภารกิจตั้งแต่8 โมงเช้ายัน4 ทุ่มอ่ะก็น่าจะไม่ได้อัดกันเท่าไหร่นะ น่าจะกลับมาอัดตอนวันจันทร์เลยนะครับ อย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ดูคลิปเก่าๆได้หมดเลย สนุกทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย